พี่น้องสาวบึงกาฬเอาคลิปน้องนาริตะน้องโตเกียวมาให้เบิ่งจ้า เบิ่งแล้วสาวบึงกาฬก็รู้สึกว่า โอ๊ย จักแม่นเว้าเป็นคักเนาะลูกเอ้ย เทิงน้องโตเกียวเทิงน้องนาริตะ ไปเบิ่งสติกเกอร์ที่เพิ่น อั่น อยู่ อั่น เคสโทรศัพท์เพิ่นมีพ่อมีแม่มีน้องนาริตะว่าซั้นน้องเกียวอยู่ในท้องแม่ พี่น้องไปเบิ่ง เบิดคำสิเว้าเนาะพี่น้อง ซึ้งซึ้ง
เมเต้มันตื่นแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเดินเล่นโชว์นะคะ นี่อากาศนี้เย็นมากเลยค่ะ ข้างนอกเนี่ยก็เย็นพอดีนะคะ แต่แต่รถรถอะไรมาอยู่กลางทางก็ไม่รู้ก็เลยมา ก็เลยมาให้ ก็เลยมาให้กำลังใจว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะคะ ก็เลย ก็เลยมากับสีเกียวด้วยค่ะ มาตามมาสีเกียวอยู่นี่ทุกคนคะสีเกียวอยู่นี่นะคะ
อาเสียเกียว สวัสดีครับก่อน
อย่าเล่น
เอาทิ้งค่ะ
อาเสีย
สวัสดีครับก่อนเดี๋ยวครับ
ไป
โอ้ย
ยาว
เสียขึ้นมาแท้
เดี๋ยวให้ชอบ
ไปไป ไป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 
เอ้าคือคือไม่พี่กินน้ำ
ไหนมีใครบ้างลูก
เอ้าผู้ใดนี่พี่กินนี่นี่
ไหนมีใครบ้างลูก
พี่กิน พ่อแม่ลลิตะ
อ๋อ แต่น้องยังไม่มีน้องยังไม่ได้ไปถ่ายใช่ไหมคะ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าว่าเพราะว่าน้องอยู่ในท้องแม่อยู่
อ๋อ โอเค
แล้วก็มีน้องเดียว
เหรอคะ
น้อง
ลุงเคนนั่งเฝ้าบักเต้ทำไมลุงเคนลุงเคนถือหวยอยู่บ่ค่ะ
คือกินครับ
<laughs> ลุงเคนถือกินเด้อพระเจ้าถือเลขเด้อมาเลย วันนี้ฉันได้ตังค์นะคะ
เขาจะฝืนตั้งแต่อาบน้ำ
ลุงเคนเขาจะฝืนพี่น้องสลอกปีใหม่สามมื้อมื้อนี้แปะตายเนาะเขาจะจืนสภาพ ดูสิไอห้องต้อยไอเต้เล่
หลับหลับหลับต้องบอกหวย
บอกหวยเหรอถือกถือกอยู่ป่ะ
ถือร้อยหาซิบนึงย่ายไม่ได้ซื้อหลาย
โอ้ย ยายยายเขาเขาถูกหวย
เกือบไม่ถูกค่ะ เกือบไม่ซื้อ
ถูกหวยเลยจ้า อืมอืม
ยายก่อน
เล่นหน้าบ้านค่ะ อยากกินเนื้อย่างแต่ว่าขาดไปซื้อ
โอ้นั่งแง้งทรงอยู่เนี่ย
เออ เกี่ยวครับ เสียใครบอกหวยถูกยกมือขึ้น เย้ โอ้จะพอเกี่ยวเลยเนี่ย
รูปน้องทางไหนลูกเอ้ยพอแล้วพอแล้วน้องคนสวยน่ะ
สำนักสงฆ์เสียเดียว
อันนี้แต่มาลา FC รู้แล้วป้าจะป้าจะปิดคลิปแล้วเร็วค่ะ มาหนูหนูมาบอก FC ค่ะ
มา
โอเคเอาบอก FC ก่อน
มา
เอาบอก FC ว่าหนูจะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
จะไม่ไป
เอายังไม่ไปจากไหนป้าสิไปแล้ว
ไลฟ์สดด้วยล่ะ
หนูหนูหนูจะเอานี่ออก
ค่ะค่ะ
เอาออกได้ไหม
ได้ค่ะ
หนูจะเอามานั่งชมวิว
ค่ะค่ะได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะผม
ไปดูไปดูที่ไลฟ์สดอีกนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวขอไลฟ์สดก่อนนะคะ
อ่า
เอาบอก FC ไลฟ์สดสวัสดีค่ะ
อุ้ย
บักหลาแม่หูจักควมกับบาทก็เมื่อเขาค่ะ